ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาประกาศวันเลือกตั้งสมาชิกสภาอบจ.สงขลาเขตเลือกตั้งที่ 7 อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาแทนตำแหน่งที่ว่างลงนะครับหลังจากที่นายศิระดนัย พลายด้วงได้ยื่นหนังสือขอลาออกต่อผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมาครับโดยกำหนดให้วันอาทิตย์ที่ 14 กันยายนเป็นวันเลือกตั้งและเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 15 สิงหาคมนี้สำหรับการเลือกตั้งซ่อมในครั้งนี้เนื่องจากนายสิรดนัย พลายด้วงอดีตสมาชิกอบจ.จังหวัดสงขลาเขต 7 อำเภอหาดใหญ่ยื่นหนังสือลาออกจากตำแหน่งเมื่อ 24 กรกฎาคมนะครับก็หลังจากที่ได้ก่อเหตุสั่งการให้ลูกน้องรุมทำร้ายร่างกายตำรวจตระเวนชายแดนขณะที่ปฏิบัติหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำหน่วยเลือกตั้งในอำเภอเมืองสงขลาได้รับบาดเจ็บเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคมที่ผ่านมาครับซึ่งนายศิระดนัยพร้อมกับพวกถูกแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันตั้งแต่ 3 คนขึ้นไปต่อสู้หรือขัดขวางเจ้าพนักงานที่ปฏิบัติตามหน้าที่ใช้กำลังประทุษร้ายโดยใช้อาวุธและร่วมกันทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานครับซึ่งกระทำการตามหน้าที่หรือเพราะเหตุที่จะกระทำหรือได้กระทำการตามหน้าที่โดยเป็นตัวการรวมไปถึงซ่องโจรและเกี่ยวโยงเครือข่ายพนันออนไลน์ซึ่งคดีดังกล่าวเนี่ยโอนไปให้กับกองบังคับการปราบปรามและได้มีการสรุปสำนวนส่งฟ้องคดีไปแล้วครับโดยกระแสสังคมเนี่ยได้มีการกดดันอย่างหนักจนทำให้ต้องยื่นหนังสือลาออกหลังจากที่ผ่านพ้นเหตุการณ์ไปนานเกือบ 3 เดือนนะครับล่าสุดมีการเปิดตัวผู้ที่ลงชิงเก้าอี้แล้ว 3 คนครับก็คือนายนรุชัยสอนคงซึ่งเป็นคนสนิทของสสสมยศลงสมัครในนามทีมสงขลาพลังใหม่ของนายสุพิษพิทักษ์ธรรมนายกอบจ.สงขลาครับนอกจากนี้นายธนสันนนท์เซ้งนนกุลอดีตนายกเทศมนตรีตำบลน้ำน้อยที่เคยแพ้พ่ายให้กับนายศิระดนัยจากการเลือกตั้งครั้งที่แล้วและพรรคประชาชนส่งนายอนนท์อัด พลธนนินทันครับลงชิงสนามในครั้งนี้ด้วยก็ทำให้เป็นที่จับตามองอย่างมากแล้วครับว่ากระแสการก่อเหตุอย่างอุกอาจอาจจะทำให้ประชาชนในเขตเลือกตั้งเปลี่ยนขั้วการเมืองในพื้นที่หรือไม่ครับ